วันนี้ผมจะพามาเล่นรถถัง Abrams X ในสงคราม War Tycoon ของเรานั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นรถถังที่โคตรโหดเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็น missile เจาะเกราะแบบรุนแรงนะท่านผู้ชม แล้วก็กระสุนปืนกลแบบระเบิด แล้วก็ missile สามารถล็อกเป้ายานพาหนะทางบกได้ แต่ข้อเสียคือสู้คอปเตอร์ไม่ได้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ step รถถังใน map นี้ เป็นรถถังที่โหดที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมา อันนี้ผมเปิดได้ใน spin นะท่านผู้ชม ซึ่งราคามันก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะ ก็ถือว่าโคตรแพงเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่า แต่ผมขอบอกก่อนว่ามันโคตรโหดนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยความโหดของมันบรรลัยแน่นอน โคตรโหดโหดจริงๆจริงๆ ไม่ได้โกหก <laughs> สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาสวัสดีพวกแกพลทหารทั้งหลายแหละ วันนี้นายพลจะพาไปออกรบ โดยการใช้รถถัง โอ้ไปผิดทาง Abrams X นะท่านผู้ชมนะ ซึ่งเรากดมาที่ shop นี่มันจะราคาค่อนข้างสูงนะ นี่นะท่านผู้ชมผมเปิดได้เว้ย จาก spin ใช่ไหมหนึ่งพันเกือบหนึ่งพันห้าร้อย Robux แต่ตัวนี้ spin มันเปลี่ยนเป็น Exclusive Sniper เออ เมื่อกี้ผมก็ได้หมุนไปนะ มันก็ไม่ได้ของดี <laughs> แต่ผมได้ Exclusive ไม่ใช่ Exclusive Sniper บ้า ผมได้รถถัง <coughs> อยู่ไหนวะ <coughs> นี่ไง Abrams X สามารถตกแต่ง skin ได้ ผมไม่มีสัก skin เลยเว้ย ไม่ได้ทำ quest โอเค เราขี่แบบสีเดิมๆแล้วกัน เป็นรถถังที่มีอาวุธค่อนข้างเยอะนะ ผมได้เอาไปขับเล่นนะนะท่านผู้ชมเอาไปขับชมวิวนะ แต่ไม่ได้เอาไปยิงใครนะ เพราะว่าไม่รู้มันจะโหดหรือเปล่า แต่อาวุธมันหนักแน่นมากเลยนะท่านผู้ชม ซื้อเอา หนึ่งพันสี่ร้อยกว่า Robux เลยนะ วันนี้ผมจึงจะพามาเล่นดู โอเค อันดับแรกก่อน ก่อนอื่นรถถังผมไม่มา อาวุธมันนะท่านผู้ชมแบบเยอะเลย ผมไม่มั่นใจว่า missile ที่กด F นี่มันสามารถล็อกเป้าเครื่องบินได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็มารอดู เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องกระสุนก่อนนะท่านผู้ชมนี่ อันแรกเป็นกระสุนนัดเดียวแต่โคตรแรง missile เจาะเกราะนะ แล้วก็อย่างที่สองจะเป็น ปืนกลนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นกระสุนระเบิดนะท่านผู้ชม อย่างต่อมากด F จะเป็น missile ยิงไปดิ เอา missile ไม่ยิงวะ เออสงสัย missile เอาไปสอยเครื่องบินหรือเปล่าวะ น่าจะเอาไปสอยเฮลิคอปเตอร์ท่านผู้ชม ฉันชอบเหลือเกิน แล้วก็กด Q จะเป็น หายตัว แล้วก็กด shift จะเป็นอันเนี้ย เออ เหมือนแบดลี่นะ เหมือนรถถังแบดลี่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เออ อารมณ์คล้ายๆกัน ประมาณนั้น โอเค ก่อนอื่นเราจะไปหาคู่ต่อสู้ที่ไหนดี แต่ผมชอบกระสุนระเบิดมากเลยนะท่านผู้ชมนี่ มันยิงเป็นระเบิดนะเว้ยน่าจะ เรียบร้อยนะใครโดนบอกเลยโอ้โหความเร็วก็ประมาณห้าสิบนะถือว่าเป็นรถถังที่ วิ่งโคตรเร็วผมได้มาฟรีเฉยโห อ๋อมันล็อกเป้ารถเหรอท่านผู้ชมนี่ไง อ๋อ missile มันน่าจะล็อกเป้ารถท่านผู้ชม ยิงไปดิเบคอนเบคอนนายไม่รอดนี่ เฮ้ยทำไมเขารอดอ๋อเขามี safe zone เหรอ เขามี safe zone ป้องกันท่านผู้ชมวะ แกมี safe zone กันเลยผมว่าอยู่ทำไมเขารอดเมื่อกี้ แกออกมามอบตัวซะโดยดี เขาน่าจะ spawn รถหรือเปล่า ในไงเบคอนเขาอยู่นั่น เขามี safe zone เขียวๆอ่ะท่านผู้ชม เอ้เขา spawn รถท่านผู้ชม spawn รถป่ะ ผมล็อกเป้าไว้รอเลยแล้วกันเขาจะออกมาใช่ไหมบอกเลย ถ้าแกออกมาแกจะไม่รอด ถ้าแกอยู่ในฐานแกก็จะรอดเอ้เขาไม่มี safe zone เลยเหรอ เขากำลังงงว่าใครมาทำอะไรอยู่บ้านเขา <laughs> เอ้ก็ปิดประตูท่านผู้ชมว่ะ แต่องศาการยิงนะผู้ชมมันยิงแนวราบนะท่านผู้ชมมันไม่สามารถเล็งลงพื้นได้นะ สำหรับปืนระเบิดแต่ปืนกลนี่เราสามารถเล็งลงพื้นได้เออปืนอันแรกนี่หมายเลขหนึ่งเราไม่เราเล็งได้แต่แนวราบเว้ยเออ ประมาณนั้น ฉันจะยิงประตูบ้านแกก็ได้ ถ้าแกไม่ออกมามอบตัวฉันฉันจะยิงประตูบ้านแกให้พังนี่ ยังไม่พังอีกเหรออือ ฮ่าฮ่าฮ่าประตูบ้านแกพังแล้วเบคอน อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวแล้วใครเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย เอ้ยท่านผู้ชม ผมโดนโจมตีปะเนี่ย อ้าวเขามาจัดการเบคอนเหรอ เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยแกมาขี่เครื่องบินอะไรเนี่ย ไม่นะท่านผู้ชมใครวะ แต่บอกเลยรถถังคันนี้โคตรพลิ้วนะ แกเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะ ยิงเข้าไป ยิงเฮ้ยท่านผู้ชมดูดิมันล็อกเป้ารถ ยิง เฮ้ย ล็อกเป้ารถจริงเหรอ เอาดิ อูไล่ยิงมันมากท่านผู้ชม นี่ เฮ้ยมันล็อกเป้ารถว่ะ นี่เรียบร้อย <laughs> นี่ชนต้นมะพร้าว เอ้ยโหดนะเนี่ย ยิงไม่ไว้หน้าใครเลยว่ะท่านผู้ชมว่ะถือว่าเป็นรถถังออกรบที่ ผมคิดว่าน่าจะโหดที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้มานะลองลงไปน่าจะแบดลี่นะท่านผู้ชมนะลองจาก Abrams X เรา สมกับราคาแพงจริงๆโอ้โหชน กำลังจะหล่อแล้วเชียวเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห สงครามยังไม่จบนะท่านผู้ชม กำลังมันมือเลยบอกเลยให้ใครยึดจุดศูนย์กลางว่าตอนนี้มีการแจ้งเตือนนะ ลิมาได้ทำการยึดจุดศูนย์กลางแล้วตอนนี้ แต่ผมไม่สนใครอะผมจะออกรบอะผมจะไล่ยิงคนอย่างเดียว นี่นะท่านผู้ชมเผื่อใครยังไม่รู้ มันสามารถซ่อมรถถังได้ สามารถซ่อมยานพาหนะได้ได้ได้อะไรลิ้นพันกันละ เราสามารถย่อมย่อมบ้าเลย <laughs> สามารถซ่อมยานพาหนะต่างๆได้เออเห็นไหมมันใกล้จะพังแล้วเราก็มาเข้าปั๊มน้ำมันเพื่อเติมน้ำมัน นี่โอเค นี่จะเต็มร้อยโอเค สามารถซ่อมแซมยานพาหนะได้ เฮ้ยใครกำลังออกจากฐานทัพปะเนี่ย ฉันจะเล็งแก แกจะออกมาหรือยัง แกจะออกมาหรือยังแกจะออกมาหรือยังน่าจะคันเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> เรียบร้อย เอ้ยมันคันคุ้นๆว่ะ เรียบร้อย <laughs> มันนะดูเดี๋ยวผมต้องไปหาเรื่องไว้ทุกคนท่านผู้ชมเราต้องสร้างศัตรูไว้ เราจะเป็นคนก่อสงครามขึ้นมาเองแห่ง War Tycoon ฉันมีรถถังที่โคตรโหดแต่รถถังไม่แน่ว่ามันไม่ไม่รู้ว่าล็อกเป้าเครื่องบินหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะผู้ชม ถ้ามันล็อกเป้าเครื่องบินน่าจะดีนะ แต่มันมีแค่โลโก้รถถังใช่ไหมที่อยู่ ตรง missile มันนะ มันน่าจะล็อกเป้าแค่รถหรือเปล่ามันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกงี้เหรอ ให้ปั๊มน้ำมันสามารถระเบิดได้เหรอท่านผู้ชมใครมาเผาปั๊มน้ำมันมันเนี่ยน่ากลัวจังเลย โอ้ไม่แล้วฉันจะซ่อมรถฉันยังไงเนี่ย ตอนนี้ผมวนมาจะถึงฐานทัพตัวเองอีกรอบแล้วนะ ครามสงครามกันอยู่ไหนวะทำไมคนมันเงียบจัง เอ้ยสวัสดีอัลฟาไม่ได้เจอกันนานเราจะโดนปืนอัตโนมัติหรือเปล่าวะ ในบ้านเขามีปืนอัตโนมัตินะผู้ชม ปืนอัตโนมัติอยู่นั่นนะ ผมยิงไปดิ <laughs> พังไปดิไอ้ปืนอัตโนมัติเขาพังละ มีใครอยู่ฐานเปล่าฮัลโหล ไม่มี ไม่มีใครอยู่ฐานทัพเลย เฮ้ยมันล็อกมันล็อกใครอ่ะ ใช่เหรอผมยิงไปละ ไม่รู้ว่ารถใคร จริงเหรอเนี่ย นี่ยิงไป รถพังละ เฮ้ยเหมือนจะเป็นรถคนที่มายึดธงหรือเปล่า เฮ้ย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  น่าจะเครื่องบินหรือเปล่าวะ เฮลิคอปเตอร์เปล่าใครมายิงอะไร ท่านผู้ชมอย่าไปโดนไฟเนี่ยนะ มันสามารถทำให้เลือดเราลดได้ ไฟใน map โอ้ฉันชนมั่วไปเลย เฮ้ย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 ใครยิงอ่ะ ผมไม่เจอใครโอ้นั่นผมเห็นละ ผมเห็นละ แก แกบังอาจมายิงฉัน ยิงเข้าไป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  โอ้ไม่ โอ้ท่านผู้ชม มันใช้อันนี้วะ น่าจะเจวลินหรือเปล่าวะ รู้สึกว่า เหมือนจะเป็นเจวลินหรือเปล่า เจวลินคือปืนที่ล็อกเป้าเฉพาะยานพาหนะทางบกนะท่านผู้ชม โอ้ไม่กดหายตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครสั่งเครื่องบิน เอ สิบ มา ตอนนี้ผมขอตัวมาซ่อมรถถังก่อน ไม่ไหวว่ะตอนขณะนี้ก็ถึงเวลาตอนเช้าแล้วน่าจะลิมาหรือเปล่าท่านผู้ชมเขากลัวเรามายึดฐานเขาหรือเปล่าเขาก็เลย ปกป้องสถานที่ตรงนั้นวะ มันไส้ไว้หน้าเอานิวเคลียร์ไปลง missile ไปลงอะไรก็ว่ากันไป <laughs> ยิงยากนะท่านผู้ชมเพราะเขาอยู่ด้านบนเว้ย โอกาสเสียเปรียบเรามันเยอะเว้ย ไอ้นี้รถใครวะเนี่ยล็อกเป้าอีกแล้ว ยิงได้ปะเนี่ยมันอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในวะ ไม่แน่ใจว่ายิงได้หรือเปล่า แต่เรายิง safe zone เขาน่าจะพังเร็วมากเลยนะท่านผู้ชม ดูดิ ล็อกดิ missile ยิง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  นี่แตกไปเลย <laughs> แต่ไม่มีใครใช้รถถังเลยวะแต่ลิมาผมโคตรหมั่นไส้เลยท่านผู้ชม ผมจะเจออีกวะเขาเอาเจลวลินมาผมก็ต้องถอยนะแต่รถถังคันนี้มันถึกอยู่นะเว้ยผมจะยิงจากนี้ก็ไม่ไม่ได้นะท่านผู้ชมมันไกลเกินไป มันไม่ใช่ระยะมันเว้ย ถ้ายิงสาดไปจะโดนปะไม่โดนนะเพราะว่ามีตึกบังเว้ย เสียใจจัง ทำไงดีวะ missile เนี่ยมันยิงเล่นไม่ได้นะมันจะยิงเฉพาะตอนล็อกเป้าเว้ยเพราะว่าผมกด F ละนี่ missile เขียวๆอยู่บนหัวรถถัง โคตรเท่เลย Abrams X เอ้ยเหมือนเราจะเจอรถด้านหน้าวะถ้าไม่เห็นแต่คนขี่รถอะไรวะแบบเนี้ย เขาจะไปขโมยน้ำมันกันเหรอ มันผมยิง missile ตามไปแล้ว อ้าวเรียบร้อย <laughs> เอ้ยมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่นะ ทำไมไม่เจอคนใช้รถถังเลยวะอยากเอารถถังปะทะเฮ้ยท่านผู้ชมเหมือนผมจะเจอแล้ว ผมยิงสะพานยิงสะพานได้ปะวะ โอ้ไม่ Abrams X เหมือนกัน เราเจอเพื่อน เราเจอเพื่อนนี่แต่เรายิงเขาล้มก่อน ฮ่าฮ่า Abrams X เหมือนกันนี่หว่าท่านผู้ชม นี่เรียบร้อยให้สะพานขาดว่ะ อุ้ย อุ้ยทำไมมันระเบิดน่ากลัวจังอุ้ยเรียบร้อยพังละ โอ้ไม่ฉันเจอเพื่อนแล้ว <laughs> ฉันเจอเพื่อนที่ใช้รถถังยี่ห้อเดียวกันแล้ว Abrams X เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตมาซ่อมก่อนนะผู้ชมโอเคซ่อมซ่อมซ่อม เออแผนที่ใหญ่นะสู้รบกันยากหน่อยช่วงนี้ มีใครอยู่ฐานปะวะลองยิงเข้าไปดิ เฮ้ยผมเจอ นี่ ยิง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  ยิงสาดเข้าไป อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ออกมานี่สะดุยดี เฮ้ยรอดได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันล็อกใครวะ เหมือนจะล็อกรถอะไรอยู่นี่ เอ้าสวัสดี สวัสดีพ่อหนุ่มไปไหนโอ้โหไม่โดน สวัสดีไปไหน ไปไหนวัยรุ่นไปไหน แกจะขับรถไปไหน แกจะขับรถไปไหนเรียบร้อยโอ้โหแรงจัด เอ้ยเอาดิ ท่านผู้ชมนี่ไงเขาเอาคอปเตอร์ไปละ มันมันน่าจะไม่ล็อกเป้าคอปเตอร์นะท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้ามันล็อกมันก็จะล็อกผมว่า มันอันนี้มันไม่ล็อกเว้ย ยิงยิง ซูมด้วยซูมได้ด้วยเหรอ โอ้โหไม่เห็นละเข้ากลีบเมฆไปเรียบร้อย เอ้ยมันจะเจอใครมาวิ่งแถวเนี้ย ท่ามกลางสงครามดุเดือดอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ สู้เหรอมานี่ดิ นี่ยิงเข้าไป <laughs> รอดเฉยอยู่ไหนวะ เอาดิเอาดิเอ้ยเอาดิห้าวเหรอห้าวเหรอ อยู่ไหนวะท่านผู้ชมวะ ยิงไอ้ยิงไม่โดนเฉย ยิง เอ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย ไหนไหนลองใช้กล้องดิ เอ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ยเขาหลบดีวะ โอ้ไม่ นี่ยิงยิง เอ้ยแกถึกจังเลยเอ้ยเขาจะมาใช้ปืนอันนี้ <laughs> ปืนแกพังแล้วไอ้น้องแกใช้ไม่ได้แล้ว นี่ปืนแกพังแล้วแกซ่อมเหรอแกไม่มีสิทธิ์ใช้ อุ้ยอุ้ยมันปืนอัตโนมัติเขาทำงานแล้วท่านผู้ชมไม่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 เราต้องยิงให้มันแตกก่อนท่านผู้ชม ปืนอันนี้มันแรงนะปืนอัตโนมัติเนี่ย โอ้ไม่เฮ้ยเขาเอาว่ะเขาเอาว่ะเอาว่ะ ไอ้ทำไมปืนมันเบาจังวะปืนรถถัง นี่เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเขาซ่อมปืนอัตโนมัติใส่ผมยับเลยเมื่อกี้ดิ โอ้ my god ไอ้ก็มี safe zone นี่หว่าตอนนี้เรายังยิงเขาไม่ได้ ไม่ไม่โอ้ฉันจะถอย ยิงเอาไปอีก คิวหนึ่งกลายเป็นสองคิว รู้สึกว่าด้านนั้นเขายิงกันหรือเปล่าวะ มีใครยิงกันเปล่า หรือเปล่า เอ้ท่านผู้ชมมันจะเห็นใครยืนอะไรอยู่นี่ นี่เรียบร้อย <laughs> เอ็งมายืนทำไมฮะท่ามกลางสงครามอันดุเดือด <laughs> ท่านผู้ชมเหมือนผมจะเจอศัตรูด้านหน้าว่ารถ เมื่อกี้นี่ใช่ไหม ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมผมกด F ไปรอเลยบอกเลย ฮะ นั่นไงเห็นแต่ควันนะท่านผู้ชมเห็นป่ะ เอาเขาขี่ลงน้ำเหรอ นี่ไงแนวไหนวะเนี่ย นี่ท่านผู้ชมผมจะลงอุโมงค์ตรงนี้อู้หูมันทะลุทะเลไปเลยนะ มันจะทะลุไปอีกฝั่งเลยนะท่านผู้ชมมันจะไปจุดศูนย์กลางเลยนะเว้ย โคตรเท่เลยโอ้โหแต่อุโมงค์โคตรแคบเลย ดูดีจะโอ้โหแบบ ถ้าใครมานี่เรียบร้อยนะจะโป้งเดียวเลยนะเนี่ย ดูดิอือแต่รู้สึกอึดอัดมากเลยอุโมงค์มันแคบๆยังไงไม่รู้ โอ้ไม่นะ ฉันจะผ่านอุโมงค์นี้ไปได้หรือเปล่าหวังว่าจะไม่มีใครมีนะ ผมเสียวอย่างเดียวท่านผู้ชมผมเสียวปืนเจวลินวะ ถ้ามันตะบันหน้าผมนี่น่าจะเรียบร้อยเอ้าอันนี้มันมาทะลุอีกฝั่งเหรอ อ๋อผมไปผิดทางผมต้องเลี้ยวหรือเปล่า ได้เดี๋ยวผมนึกว่าอันเนี้ย ผมนึกว่ามันไปถึง อันเนี้ยตรงกลาง <coughs> นี่นี่เอาใหม่นะผู้ชมมันต้องเลี้ยวนี่เว้ย ใช่ป่ะมันค่อยจะไปทะลุตรงกลางนี่ไง เออนั่นมันข้ามฝั่ง มันจะเอาอะไรมากลั้นไว้นี่ ขวางทาง มันเอามากั้นไว้ ไปทางไหนดีวะทำไมมันเงียบจังนี่ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครยิง ถ้ามีเรดาร์ตรวจจับ ความร้อนนี่น่าจะดีนะ <laughs> เอ้เหมือนเขาจะยิงอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า เฮ้ยมีคนอยู่ด้านนั้นนะผู้ชม เฮ้ยเขาโดดลงไปละ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงปืนปืนเจวลินหรือเปล่า นี่นี่เอาดิโอ้โห เฮ้ยแต่มันล็อกรถใครวะนะ เอ้ยมันล็อกอะไรวะด้านนั้น แสดงว่ามันมีมีรถหรือเปล่า ไอ้ใครมาจอดรถอะไรวะนี่วะ ใครมาจอดรถอะไรโอ้โหตอนนี้รถถังผมใกล้จะพังแล้วท่านผู้ชม นี่เรียบร้อยอุ้ย <laughs> แต่ผมผมคิวมันได้นะท่านผู้ชมแต่ผมโดนปืนเจวลินว่ะ ไม่เจวลินก็ อาร์ พี จี นะ โคตรแรงเลย รถถังผมเกือบพังละ ผมต้องรีบไปซ่อมโอ้โห airdrop กลางทะเลใครจะไปเก็บได้ ถ้าเก็บตรงว่ายน้ำโอ้โหรถถังผมใกล้จะพังแล้วท่านผู้ชมผมต้องรีบไปซ่อม ซ่อมได้ปะวะเนี่ยปั๊มน้ำมันปั๊มนี้มันพังนะ ไม่แน่ใจว่าเราลองขี่มา ไหนลองเข้าไปดิ เออเออได้ได้ได้ซ่อมได้ซ่อมได้ เฮ้ยอันนี้คนโดดร่มปะนะ ใช่ไหมใครโดดร่มวะ ยิงยิง ยิงไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า เฮ้ย เขาโหนตัวแบบนั้นเลยเหรอ ว้าวว้าว เฮ้ยเขาเห็นผมเขายิงผมแล้วเนี่ย เฮ้ย ยังจะใส่จากระยะนี้เลยเหรอ ยังจะใส่จากระยะนี้เลยเหรอเพื่อน อู้อู้แต่เขายิงผมโดนเฉย โอ้ไม่ยิงยิงสาดไปไม่โดนสักนัดเดียวเลย อยู่ไกลเกินไปนะผู้ชมโอ้โหอยู่ไกลรัศมี โอ้โหไม่ อ้าวแล้วใครยิงอะไรมาเนี่ยมาเนี่ย ใครยิงนิวเคลียร์ เห็นแวบๆเหมือนน้ำมันด้านนี้จะโดนขโมยหรือเปล่า ใช่ไหมท่านผู้ชมเพราะว่าถังน้ำมันมันไม่ไปอยู่ข้างล่างหรอก อันแน่ใช่แน่ๆ นี่ระยะไกล ไม่พลาดเฉยโดนได้ไงเนี่ยแกจะมาขโมยน้ำมันไม่ได้เขาเอาเรือมานะ เขาน่าจะเอาน้ำมันใส่เรือหรือเปล่าน่าจะใช่เออเห็นไหม <laughs> ผมนึกว่ากระสุนที่สองนะเมื่อกี้เนี่ยผมกดกระสุนที่หนึ่งมาแล้วผมไม่ได้ดูเลยเนี่ย ผมใส่ไปนัดเดียว โดนเฉย เฮ้ยเหมือนจะล็อกเป้าอะไรวะ ไหนเราลองยิงไปดิท่านผู้ชม มันล็อกเป้าอะไรวะ ฮะ เหมือนรถในโรงรถเลย อันแน่เบคอนสวัสดีสวัสดี นี่ มันล็อกเป้าคาลงรถเลยเหรอ มันล็อกคาลงรถเลย โคตรโหด เออท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟแล้วนะเซิร์ฟที่เละ เซิร์ฟที่แล้วมันเงียบเว้ย อ้าวแล้วใครมายิงสะพานขาดวะเนี่ย แสดงว่าเซิร์ฟนี้เขาดูเดือดกันมากใช่ไหม ใช่หรือใช่หรือเปล่า โอ้ไม่ ทำไมเซิร์ฟนี้มันดูเถื่อนๆว่ามาถึงสะพานขาดเลยเหรอ โอ้ my god ฉันกลัวเหลือเกิน มีอะไรปะทางไม่มีนะ เอ้ยทำไมเซิร์ฟนี้ก็ดูเงียบๆแต่คนโคตรเยอะนะท่านผู้ชม คนเยอะมาก โอ้ไม่พระอาทิตย์ยามเช้า กับสงครามอันเงียบสงบเฮ้ยไม่เงียบละไม่เงียบละ ล็อกเป้าแล้วท่านผู้ชม missile ผมพร้อมยิง นี่ missile ผมตามไปแล้ว นี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไป แกจะไปไหน นี่ เป็น combo <laughs> เอ้ยโคตรโหดเลยเว้ยทำไมมันเถื่อนอย่างว่ารถถังคันเนี้ย อืมแต่สู้เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้อยู่ดีแหละ <laughs> จะโหดแค่ไหนก็สู้ใจเขาไม่ได้อยู่ดี เขาหมายถึงเขาเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละ <laughs> สู้ยากนะท่านผู้ชมเพราะมันไม่มี missile ล็อกเป้าเฮลิคอปเตอร์มันบินเร็วมันพลิ้วนะ ความเร็วเป็นร้อยสองร้อยแบบเร็วคอปเตอร์บินซ้ายขวาซอกแซกอะไรก็เร็วนะ ประมาณนั้นมันก็น่าจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าคอปเตอร์มันอยู่นิ่งๆอ่ะเรายิงคอปเตอร์ทีเดียวน่าจะพังนะท่านผู้ชมนี่ปืนอันเนี้ยนี่ใช้ปืน ระเบิดยิง missile ระเบิดนี่ยิงน่าจะพังทีเดียวนะ อันนี้ผมขอพูดไปก่อนเพราะว่าผมเคยยิงมาก่อนผมเอารถถังอะไรนี่แหละยิงในคลิปไหนไม่รู้ผมเคยรีวิวไปอยู่ คลิปรถถังคลิปหนึ่งเลยท่านผู้ชม ผมว่าปืนระเบิด missile รถถังนี่ยิงนัดเดียวนะท่านผู้ชมคอปเตอร์น่าจะไม่เหลือเลยประมาณนั้น ตรงนี้น่าจะไม่มีใครนะอืม เฮ้ยเจอรถอะไร ฉันจะล็อกเป้าแกแบบเน้นๆ เอาไปกินซะ ปัง ไอ้ทำไมเขาขี่แบบไม่สนอะไรเลย <laughs> เขาขี่แบบนิ่งมากนะผู้ชมเขาไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยเหรอไม่รู้เหรอว่ารถถังจอมโหดอยู่ข้างหน้าแก <laughs> ขอโมแป๊บหนึ่งเอาใหญ่แล้วช่วงนี้ มันฮึกเหิมเลือดนักสู้มันพุ่งพล่านเลือดฉูบฉีด กรีดแขนผมนี่รถถังนี่วิ่งออกมาจากแขนผมเป็นแทนเลือดเลยนะท่านผู้ชมนะ ใจมันรักรถถังเหลือเกินช่วงนี้ พูดไปเรื่อยโม <laughs> ขอให้โมหน่อยนะผู้ชมเว้ย ผมชอบรถถังคันนี้เหลือเกินถ้าใครเปิดได้ก็โชคดีนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมได้ได้ยังไงเหรอผมยังงงอยู่ <laughs> แต่ก็ขอบคุณ ผู้พัฒนาที่เขาให้ผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเขาสเขา spawn คอปเตอร์หรือเปล่าวะ ยิงยิงท่านผู้ชมยิงยิงเข้าไป นี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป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  อันนี้อันนี้เขาไม่มีอาวุธนะ คอปเตอร์ลำเนี้ย เพราะว่า มันเป็นคอปเตอร์น่าจะคอปเตอร์เอาไว้ขโมยน้ำมันนะผู้ชม เสียหลักแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยไม่เสียหลักดีกว่ายิงเข้าไป เอาดิ แกจะไปไหนงั้นเหรอ ดูนะท่านผู้ชมผมจะยิงคอปเตอร์ให้ดูน่าจะทีเดียวแตกนะ นะทีเดียวเห็นไหมไหมเลย คอปเตอร์ความถึกเท่าๆกันหมดเลยท่านผู้ชม ยกเว้นไอ้ตัวเติมหรือเปล่าชื่ออะไรว่าผมจำชื่อไม่ได้ คอปเตอร์ที่เติมเอาอันนั้นน่าจะ ถึกที่สุดละแต่มันก็บางอยู่ดีแหละ ประมาณนั้น ถ้าโดนรถถังยิงเนี่ยเขาน่าจะเอารถถังมาสู้หรือเปล่า เฮ้ยเหมือนเขาจะเอาเจวลินมาหรือเปล่า ใช่แน่ๆ ยิงเข้าไป นั่นคนหรือหุ่นวะนะ เฮ้ยเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ เฮ้ยเขาเอาเจวลินมาหรือเปล่า แกคิดจะสู้ฉันเหรอ นี่ล้มไปซะ แต่ผมเจอคอปเตอร์อะไรมาด้านนั้น นี่ท่านผู้ชมดูนะ นี่เห็นไหมทีเดียวพัง <laughs> สอย สอยเป็นมะม่วงเลยทีเดียว แต่เมื่อกี้ผมยิงกระสุนเสริมไปด้วยนะนิดนึง ไม่ใช่อะไรหรอกผมกดผิดทีแรกผมจะกดเลขหนึ่งยิงไปละ เฮ้ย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  เอ้ยเขาจะใส่เราอีกเหรอ นายนายอยากเอากับเราอีกแล้วนาย นายอยู่ไหนนายจะออกมาสะดุดี เฮ้ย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 เขายิงเราจากไหนนี่อ่ะเห็นแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้ว ฉันเห็นแกแล้ว นี่ฉันยิงควัน ฉันเห็นแกละฉันเห็นแกละนี่เอาไปอีกหนึ่งคิว ฮ่าฮ่า ข้าคือรถถังที่โหดที่สุดในแมป แต่ไม่แน่นะในอนาคตเผื่อมีรถถังอะไรมาใหม่นะผู้ชม <laughs> มันจะน่าจะมีโหดกว่าคันนี้ ล็อกเป้าล็อกเป้าเอาไม่ยิงอ่ะ รถอะไรวะเพนเซีย เอส วัน เอ้ยเพนเซียเราไม่ได้เจอกันนานเราคิดถึงนาย รถล็อกเป้าคันเดียวใน map War Tycoon <laughs> จะจับแกได้เพราะว่าลักษณะแกจำง่ายเหลือเกิน ยิงเข้าไป เอ๊ะทำไมมันไม่ล็อกเป้านี่ยิง เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวแล้วมันขวางทางผมเป็นผมจะไปไงเนี่ยท่านผู้ชมดูดี <laughs> ผมไปไม่ได้ โอเคหายละหายไปละ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถถัง Abrams X ของเรานะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่า Robux นะที่ผมเปิดได้นะโอเค โอ้โหก็โคตรโหดเลยนะท่านผู้ชมเว้ยผมไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะโหดขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ผมรอดตลอดนะท่านผู้ชม ได้ kill แบบเยอะมากน่าจะเกือบจะยี่สิบแล้วเปล่าวะสิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า kill มั้งจำไม่ได้ นะท่านผู้ชมสำหรับการเล่นรถถังคันนี้นะถ้าใครอยากซื้อนะผมก็ว่ามันคุ้มอยู่นะ แต่ราคามันก็ค่อนข้างแพงนะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการโดนคอปเตอร์สอย ไม่ <laughs> ใช่โดนคอปเตอร์สอยที เออโดนคอปเตอร์จู่โจมจาก น่านฟ้านะท่านผู้ชมน่าจะแพ้ทางคอปเตอร์ประมาณนั้น มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับการเล่น Abrams X นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ถือว่ามันโคตรโหดเลยเฮ้ยแล้วรถถังอะไรวะนั่นมันเงาเงาวะ นี่ยิงไปเองมาบุกบ้านชาวบ้านเขาเหรอ เฮ้ยแล้วผมเจอเฮลิคอปเตอร์อะไรวะนั่น ด้านบนนะห้าวจังวะโอ้ไม่ โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายโอ้ไม่ โอ้ไม่ฉันโดนไล่ล่าหรือจะเอาอีกสักคิวดีวะท่านผู้ชมวะ ฮะหรือจะเอาอีกสักคิวดีวะทำไมห้าวจังวะ ทำไมห้าวจัง โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่ใจเย็นใจเย็น ห้าวจัดห้าวจัดห้าวจัด เฮ้ยมันก็จะพังแล้วหรือเปล่าวะ เหมือนมันก็จะพังแล้วท่านผู้ชม โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้โหมันยิงเราแรงเหมือนกันนะเนี่ย โห เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ก็มาสงครามอะไรวะเนี่ย นี่ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์เรียบร้อยโดนไปแล้ว หรือไอคอปเตอร์ลำนั้นวะไม่ใช่ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์คอปเตอร์ลำนั้นน่าจะโดนแล้วหรือเปล่า ยิงยิงยิงอีกยิงอีก โอ้ไทเกอร์ <laughs> เอ้ยปืนอัตโนมัติผมน่าจะยิงนะท่านผู้ชมโอเค เข้าฐานละพอละ ไปเลยครับผมบ๊ายบายอันนี้ไปจริงแล้ว <laughs> โอ้ไม่สงครามดูเดือดมาก